บอกแล้วไงคนดูชอบนางเอกฉลาด เรตติ้งละครร้อยเล่ห์มายาหลังนางเอกกลับมาฉลาด เป็นละครที่มาแรงสุดๆของช่อง 3 ในปีนี้เลยล่ะค่ะสำหรับร้อยเล่ห์มายาของพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะว่ากระแสดีมาก เรียกได้ว่าแฟนๆให้การตอบรับดี แถมยังอินกว่าความร้ายกาจของตัวร้ายอย่างนิ่มกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ซึ่งตอนเมื่อคืนก็ถูกอกถูกใจแฟนๆสุดๆ เพราะพระนางของเราพลิกกลับมารู้ทันตัวร้ายแล้ว งานนี้เรตติ้งก็เลยพุ่งสุดๆ เพราะตอนก่อนหน้านี้ได้ไป 4.3 แต่ตอนล่าสุดพุ่งมาเป็น 5.1 แล้วทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับเรตติ้งสนั่นจะว่ายังไงบ้าง ไปอ่านกันเลยค่ะ เย่เย่เย่เลข 5 ที่รอคอยมาแล้ว เมื่อคืนลุ้นมาก กะดูหนังประจนภัย กลัวเอมกับพี่มินเสียทีนิ่ม 55 เย่5ที่รอคอยมาแล้วยินดีกับผู้จัดนักแสดงด้วยนะคะ กรี๊ดการด่าอีนิ่มของฉันไม่เจ็บคออีกแล้ว และที่สุดเลยคือชมพี่มินหล่อทั้งเรื่อง ขออนุญาตกรี๊ดในที่สุด 5 บวกก็ได้มา ตอนจบ 6 บวกนะคะ เอ็มฉลาดทีเรตติ้งดีดี big congrats โอ้ยด่าไปดูไปแตะ 5 สักทีตอนจบขอนะ สุดยอดค่ะ ก็บอกแล้วไงล่ะคะว่า เดี๋ยวนี้คนดูเขาชอบพระนางฉลาดฉลาดทันเกม ทันตัวร้าย แหมพอน้องเอม หรือนางเอกของเราพลิกกลับมาฉลาดก็ทำเอาเรตติ้งพุ่งทะยานแตะ 5 เลยค่ะ เชื่อว่าตอนหน้าเรตติ้งต้องปังกว่านี้อีกแน่นอน เพราะน้องเอมจะเอาคืนแล้ว เอาเป็นว่าคนดูจะมารอดูจุดจบของนิ่มละกันนะคะ ว่าจะจบยังไง แต่เชื่อว่าร้ายกาจขนาดนี้จบไม่สวยแน่นอน ขอแบบแซบๆ ฟาดฟาดส่งท้ายหน่อยนะคะผู้จัด เพราะถ้าฟาดมากกว่านี้รับรองว่าเรตติ้งแตะ 6 แน่นอน ตอนนั้นก็มาลุ้นกันอีกทีเนาะ